พี่น้องครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องคุณหรรษาพาเลาะครับนี่ มื้อนี้อยู่หน้าฮ้านหมอลำครับ หมอลำเสียงวิหกนะครับกำลังตั้งฮ้านตั้งเวที กับบรรยากาศครึมๆครับ แดดบ่ร้อนครับบ่ายสองกว่าๆครับ เวทีมันใกล้สิแล้วแล้วครับ หมอลำเสียงวิหกมื้อนี้สอดแจ้งแน่นอนครับ อยู่ที่บ้านอีเซ จ้างหมอลำในรอบสามสิบปีครับนี่ ฝนก็สิตกค่ำสบ สามสิบปีให้ได้จ้างหมอลำมา แม่นให้มันตกตอนนี้ละ แต่ว่าดินทรายมันบ่จืดดอกนี่โอ้แต่ว่าหมองนี้ลม เด้หมอง
รอดินใส่ฟังแล้วมันแข็ง
หมองอยู่หมองเซาก็หลายอยู่เด้ล่ะเพิ่นไปลงอิฐบล็อกเก่า คักเลยนี่มีเรือนให้เช่าอยู่พร้อม ครับ
ขอให้ตกยามนี้
ตกยามนี้นี่ดีที่สุดแล้ว ที่สิ
เพราะว่ามันบ่ทันได้เฮ็ดหยัง
อย่าสิตกยามคนสิมาเนาะมันบ่ได้ขายบัตร นี่ครับ เวทีลงดูพอดีเป๊ะเลยครับนี่นกพงศกร นี่ครับ มาแล้วฝนครับมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับฝนครับอ้าหาของปิดเด้อครับเบิ่งบรรยากาศการตั้งงานครับนี่เริ่มทยอยเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับฝนก็รินรินครับนี่ หมอลำเสียงวีหก นะ มาเด้อพี่น้องมื้อแลงครับหม่องอยู่หม่องเซากันหลายครับนี่ลานกว้างหมอลำดี นะครับหมอลำดังในกระแสครับอยู่ตอนนี้หมอลำเสียงวีหกนกพงศกร นะครับ บรรยากาศนี่ครับร้านค้าก็เริ่มทยอยมาครับ บ่หลายปานใดเพราะว่ามันก็เสี่ยงฟ้าฝนร้านค้าก็เลยบ่ทันหลายครับ อย่าลืมครับมาชมมาเบิ่งกันครับมื้อแลงครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ